สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แหลมกกอกนะคะ เช้านี้ก็เนี่ยค่ะ พี่รัตนานะคะ สั่ง มะยงชิดนะคะ มาให้แม่แหลมนะคะนำไปให้ แม่ผู้ใหญ่กับป้ารองนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งจะแกะเห็นเห็นแบ่งเห็นเห็นเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้เจสถือกล้องให้เอาเจสบรรยาย อย่าให้เห็นฉันด้วยฉันขี้ร้าย
<laughs> ระวังแตกเขาว่านะระวังแตกห้ามโยน
ไม่ได้โยน
<laughs>
นี่นะคะ สวยงาม นี่นะคะ
เป็นหน่วยเป็นหน่วยเลยนะคะ
จะใส่แบบนี้มาด้วยนี่ป้ารองกับแม่ผู้ใหญ่นะคะ
แล้วเพื่อนนะก็
แม่ผู้ใหญ่บ้าน
ใส่โฟมมาอย่างดีเลยทุกลูก
เราเอาไปแบบนี้เลยบ่
เอาไปแบบโฟมนี่แล้ว
เอาไปแบบโฟมเลยนะคะ
ไปเลย
ทั้งหมด6 กิโลนะคะ เอาไปแบบนี้ละ
ไปแบบซื้อโฟมนั่นละ
เอาไปแบบนี้เลยนะคะ จะได้สวยงาม จะชั่งนะคะแบ่ง
จริงเลยอ่ะสั่งเลย
อย่าง
สั่งเลยจ้า คิว ยังไม่หอด แบ่งครึ่งเลยปะ
เอา คนละ2 โล อีก2 โลก็จะแบ่งสกายนะคะ แบ่งสกาย
อ่ะเรามาเลยละ
เพราะว่าของแม่แหลมกับเจส ครั้งก่อนได้แล้วนะคะ
ได้แล้วขอบคุณแม่รัตนาด้วยนะคะ
ได้แล้ว ขอบคุณพี่รัตนานะคะ ขอบคุณมากๆเลย
สองแล้วจะสองอีกลูกหนึ่ง พอแล้วค่ะ
นี่นะคะ1 พูด
นี่
ให้แม่ผู้ใหญ่กับป้ารองนะคะ
สวยแท้หมักสวย ไปประฟู
ลูกโตๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ ลูกเท่าหน่วยไข่
แมน
เนี่ย
เท่าหน่วยไข่เลยนะนี่นี่ดูฝ่ามือขนาดฝ่ามือเจ๊ใหญ่นะนี่เต็มฝ่ามือ
สวยมาก
สวย ให้แล้ว ใช่ค่ะ ยังไม่ถึงดูแล้วเนี่ยนะ มันน้อยหนึ่ง
ของเราได้แล้วนะคะ อันนี้คือพี่รัตนา ฝากผ่านแม่แหลมนะคะ ให้ป้าลองกับแม่ผู้ใหญ่ แล้วก็ถ้าเหลือก็ แบ่ง ญาติๆเนี่ยค่ะ ให้สกายเพราะว่าครั้งก่อนนี้แม่แหลมไม่ได้ให้สกาย2แล้วเนาะ
สกายแลบ ส่งแล้วค่ะ
2 กิโลแล้วนะคะ
บ้านจังตอน
อันนี้ยังบ่ฮอดคักไหม
อีกหนึ่งหน่วย
อีกหนึ่งหน่วย
มันต้องไปหักกับน้ำหนักกล่องด้วย เอา2 กิโลเป๊ะๆไม่ได้หรอก
นี่นะคะ
นี่แหละ ได้แล้ว2 ถุง
เอาถุงมาเถอะอีก ที่ลืมเมสกายเมื่อกี้
เรา
หยุดไว้ก่อนก็ได้วิดีโอ
กลับคืนมา
เอาไว้นี่ เอาไปให้แม่ผู้ใหญ่ก่อนนะคะนี่ กลับมาก็ไปให้ป้าลอง
เจอเอานั้นสรุปเจอนั้นมันได้โทรอยู่ค่ะ
ขอบคุณพี่รัตนามากๆนะคะ ครั้งก่อนก็ของแม่แหลมกับของแจ๊ดนะคะ ได้รับแล้ว เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็พี่รัตนาฝากผ่านแม่แหลมให้แม่ผู้ใหญ่นะคะ แม่ผู้ใหญ่ป๊อปกับ ป้าลองนะคะ เดี๋ยวเอามาให้แม่ผู้ใหญ่ก่อน เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่จะไปธุระก่อน เดี๋ยวก็เอาไปให้ป้าลองนะคะ มายงชิดนะคะ ลูกโตๆ
แยกเยอะ ถามมาแจ้ง
สิเลยเนี่ยแม่น่ะ
น้าแม่อยู่อื่นเหรอ
เนี่ยแม่เอ้ยมารับมอบแน่
แม่ป๊าบ ไปเถอะปลากระป๋อง
อันนี้บ้านผู้ใหญ่นะคะ
ไปปลากระป๋องไป
กินอะไรเบียร์
เฮ้ยไม่มีเงินน้อยเลย
อาเจ้าลองไปถามเขาพ่อแพ่มมึงเนาะ ได้อยู่หรือมา
โอ้ยเมื่อกี้นี่มันมีหารเลย
เขาเอ็ดงานอยู่
อยู่ที่เลย
หานเพื่อหาน
อยู่ที่เลย
ยุตารางค่ะ
ไปถามมึงเรากัน
เขายังการอยู่นะอันนั้น
แล้วมันมายองไปถามมึงเด้อ
ไปใช้พร้อมมันดิ
เดี๋ยวรอแม่ผู้ใหญ่ก่อนนะคะ
ไปถามเขาก่อน
โอ
นี่นะคะพี่
้ย นี่อะไรคะเนี่ย
มายงชิดนะคะพี่รัตนาฝากมาให้แม่ผู้ใหญ่นะคะ
มะยงชี ขอบคุณค่ะ
กับป้าลองเอามามอบเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ มีน้ำใจ
2 กิโลนะคะ คนละ2 กิโลกับป้าลอง
น่าอร่อยจัง
ลูกเท่าไข่ ใหญ่หลายนะคะ
ใหญ่มากขอบคุณค่ะ
มอบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าไปบ้านป้าลอง
มากมาก
สวัสดีค่ะ